ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สะพานเปิดใหม่นะฮะ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะอยู่ติดกับตึกกสิกรเลยนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าเขาตั้งชื่อว่าสะพานอะไร คือจะมีมีไฟด้วยนะฮะ มีไฟแบบว่าสลับสีไปมา ก็มี คนมา เที่ยวกันเยอะมากๆเลยนะฮะทุกคน ตอนนี้เจอ เป็น แสงแปลกๆนะทุกคน นี่เนี่ยเป็นลำแสงทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย เป็นลำแสงขึ้นมา อันนี้จะอยู่ใกล้กับคอนโดตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เดินมาก็โอ้หลายกิโลแล้วนะครับ เดินมาตั้งแต่ข้างล่างเลยนะครับ ตรงตีนสะพาน วันนี้อากาศไม่ร้อนด้วยนะฮะ ข้างบนก็จะลมแรงนิดนึงนะฮะ มีคนมาแบบถ่ายรูปกันเยอะมากๆเลย ส่วนมากคนที่เดินขึ้นจะเยอะกว่านะครับ ก็มีบางส่วนที่มาเร็วแล้วก็ทยอยเดินลง ตรงนี้เป็นเลนสี่เลนการจราจรนะฮะ ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ไม่ได้เปิดนะเปิดด้านเดียว ฝั่งนี้จะมองเห็น เนี่ยฮะ เป็นธนาคารกรุงศรีด้วยนะ อยู่ตรงนี้ คนยิ่งเยอะเลย
เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเบียดข้างล่างแต่ว่าต้อง
ตอนนี้สีของไฟเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ สีเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยก็มี ตรงธนาคารกสิกรเริ่มจะเปิดไฟแล้ว ฝั่งสะพานเดิมรถยังวิ่งปกตินะครับเนี่ย รถยังวิ่งปกติอยู่ นี่นี่เปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าแล้ว ตัวลวดที่เขาขึงสะพานก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ อ๋อ ฝั่งนี้เข้าได้ด้วยเหรอเนี่ยฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มีคนเลย อีกฝั่งหนึ่งไม่รู้ข้ามไปยังไงนะครับมีคนมาวิ่งมาราธอนด้วย <laughs> มีคนมาวิ่งแบบว่า เนี่ยมีคนมาวิ่งมาราธอนด้วย
ฝั่งนี้ก็ก็ได้นะ
เดินได้นี่ ไม่ข้ามยังไง
ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวว่าค่อยข้าม
ฝั่งนู้นอ่ะไอ้ที่มันมี
อ๋อ
อ๋อ
ไกลฝั่งนู้นเลย ไกลป่ะ ไกลๆเลยเสาเนี่ยไปเนี่ย ต้องเข้าตรงนู้นใช่ไหม อ้าว โอเค แต่ซ้อมดีมากเลย
มีคนมาวิ่งมาราธอน <laughs> โอ้ ตรงนี้สวยมากเลยทุกคนโอ้เปลี่ยนสีเขียวแล้ว เป็นสีเขียวสีเขียว
อ๋อไปเข้าทางนู้นมีทางเข้าปะ
ถ้าเกิดข้ามไปฝั่งโน้นก็จะเห็น แม่น้ำได้ชัดขึ้นนะทุกคน ต้องหาจุดข้ามก่อน โอ้ ตรงเส้นลวดเขาแบบเส้นใหญ่มากเลยฮะ เพราะว่าเขาทำไฟด้วยแล้วก็ ส่วนของสะพานเดิมก็สร้างมานานแล้วนะครับก็จะไม่มีไฟอะไร ตอนนี้ก็เป็นสีเหลืองแล้วนะครับไฟเปลี่ยนเป็นสีเหลือง
ครบสียัง
ตอนนี้เป็นสีเขียวแล้วครับ ก็มี มีโทนออกสีชมพูด้วยนะ มีเห็นมีต่างชาติด้วยนะครับ มีชาวต่างชาติก็มาเที่ยวด้วยทุกคน ไม่รู้ ว่าชาวต่าง ชาติรู้ได้ไงนะฮะ
เป็นเดินทางเข้าได้
ตรงนี้น่าจะเป็นจุดสูงสุดเลยทุกคนเนี่ย ตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นจุดที่สูงสุดเลย อันนี้เป็นไฟสีขาว สีออกสีส้มๆเหลืองๆส้มๆ ว้าว อันนี้สวย อันนี้สวยนะ อันนี้เป็นสีรุ้งเลย มีหลายสี
มีคน บินไปฝั่งนู้นด้วยเว้ย
ตรงนี้เป็นจุด สูงสุดแล้วนะฮะ จุดสูงสุดของสะพาน มีคนพยายามจะปีนไปนะฮะ เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ปีนไปนะครับ ตรงนี้มีพญานาคนะครับ ขวาสองนะฮะ ขวาสอง แล้วก็ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายก็สองเหมือนกัน มีพญานาค อันนี้ด้านซ้ายนะครับ พญานาคสอง คนเยอะมากครับ ถ้าเดินไปสุดนี่น่าจะสามสี่กิโลนะทุกคน เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งโน้นบ้างนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเห็นมองเห็นแม่น้ำได้ชัดกว่านะครับ เดี๋ยวต้องหาจุดข้ามไปฝั่งโน้น เดี๋ยวดูด้านหลังบ้าง ว้าว ตรงนี้สวยทุกคน ตรงนี้สวย ตรงนี้สวยดูดิเนี่ยเนี่ยมองกลับไปดูดิ เนี่ยสวย ตอนนี้ถึงจุดที่แบบจะเริ่มมีของขายแล้วนะ ก็จะมีพวกซุ้มขายของนะทุกคน เนี่ยมีของกินขายข้างหน้านะครับ แล้วก็มีห้องน้ำเคลื่อนที่ให้ด้วยนะครับ นั่นไงที่เขาขายของอ่ะเนี่ยของกิน หนึ่งสองสามสี่ มี สุขาเคลื่อนที่สี่คัน
แก๊ปอะไรมันไม่รับงานเลยครับ
ด้านซ้ายจะเป็นบูธขายของนะทุกคน โอ้ขายดีนะ คนลุมเต็มเลย คนเยอะมากเลย เขาเอาโต๊ะมานั่งตั้งอย่างนี้ด้วย มีโต๊ะมาตั้งเลยนะ